เจริญพรบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนผู้ใฝ่ในการประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูพิพัฒนกิจจานุกูล ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมโครงการวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งวัดประชาสังคมนั้น ปีนี้จัดทำเป็นปีที่2บรรดาญาติโยม การปฏิบัติธรรมของเราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 เดือนพฤศจิกายน ถึงวันที่ 5 ธันวา ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งในโครงการนี้ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรไปยังอุบาสกอุบาสิกา พ่อขาวแม่ขาว หรือญาติโยม ผู้ใคร่ในการประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมได้ร่วมโครงการ ซึ่งโครงการนี้จะมีการประพฤติวัตรปฏิบัติทั้ง 7 วันบรรดาญาติโยม วันที่ 29 เดือนพฤศจิกาถึงวันที่ 5 รวมแล้วเป็นเวลา 7 วัน 7 คืน จึงขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายได้ร่วมโครงการ ซึ่งโครงการนี้ก็จะมี ให้ญาติโยมลงทะเบียนในวันที่ 29 ในช่วงเวลาเช้า ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ถึงเวลา 9:30 น. ของวันที่ 29 ก็จะมีพิธีเปิดโครงการ จะได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุตตพัฒนธาดา รองเจ้าคณะอำเภอชุมพลบุรี เจ้าอาวาสวัดประชาสังคม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์จึงขอเจริญพรญาติโยมผู้ใจบุญได้ร่วมโครงการ ซึ่งพ่อขาวแม่ขาวปีนี้อาตมาภาพคิดว่า 50 ถึง 60 คน และคณะสงฆ์ผู้เข้าร่วมโครงการประมาณ 30 ถึง 40 รูป หากญาติโยมท่านใดสนใจอยากจะเข้าร่วมก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ได้ลงใบสมัครได้ในวันที่ 29 เริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป จึงขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมผู้ใฝ่บุญใส่กุศล ที่อยากจะร่วมทำบุญทำกุศล ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ได้ร่วมโครงการได้ หากญาติโยมไม่ว่าง อยากจะสนับสนุนโครงการ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการเป็นเจ้าภาพข้าวต้มยาคูในช่วงเช้า ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา ผู้เข้าประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ตลอดทั้ง 7 วัน แล้วก็จะมีถวายกัณฑ์เทศน์แด่พระสงฆ์องค์ผู้เทศน์ตลอดทั้ง 7 วัน เจ้าภาพถวายน้ำปานะตลอดทั้ง 7 วันบรรดาญาติโยม ซึ่งรายละเอียดอาตมาภาพก็จะแจ้งไปทางเฟซบุ๊กของวัดประชาสังคม แจ้งได้ที่อาตมา เบอร์โทรติดต่อ หรือจะติดต่อทางเพจของศิษย์เอกหลวงปู่ดุล หรือศิษย์เอกพระครูสุตตพัฒนธาดาได้ ทางวัดก็ขอบอกคุณบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มา ณ ที่นี้ด้วย ขอเจริญพร